ฮัลโหล
เอาคีย์บอร์ดมา
ช็อกตะเบก
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาฉลองวันสอบเสร็จวันปีใหม่ วันคริสต์มาส
ครับ
วันพระวันโกน
เดี๋ยว นิ้วนิ้ว
นิ้ว
มึงจะนับทำไมข้างนอกครับ
นิ้วอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ คนดูเขามีตาทิพย์ฮะ วันนี้เรามาฉลอง4วันรวดนะฮะ
ครับ ครับ วันหยุดด้วยครับ
Yeah.
วันหยุดวันสอบ วันปีใหม่ วันคริสต์มาส วันพระวันโกน
วันลูกบวช
วัน
วันเผาก็วันทำบุญ 100 วัน
เผา วันเผา วันเผามึงจะฉลองทำไม
ครับ ช่างเถอะครับ
แล้วก็วันไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับตบมือ
เราจะมีคลิปพิเศษนะครับ
เราจะยก channel เราไปที่เชียงใหม่นะฮะ
ทุยไม่ใช่ครับ
เรา จะยกคอมพิวเตอร์สตูดิโอเราไปที่เชียงใหม่เราจะ
คอมพิวเตอร์ตัวเดียวนะครับ
ใหญ่มากแน่
ก็สตูดิโอผมก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเนี่ยแหละฮะอ๋อวันนี้เรามาฉลองวันสอบเสร็จนะ จะเห็นว่าเสียงทุกคนที่
ง่วงมาก
ง่วงง่วงเพราะว่าทำข้อสอบนะฮะ
ใช่ครับโหเมื่อยมือเลย
นี่เพิ่งทำข้อสอบมาหมาดๆมือนี่เปียกเลย
เปียกอะไรครับ
เปียกอะไรอะ
เปียกน้ำลาย
<laughs> ข้อสอบง่ายแน่
ข้อสอบง่ายแน่ๆ
หลับคาห้องสอบหรือเปล่า
อาจจะเมื่อกี้ได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินไหมไหนขอเสียงอีกทีดิ
ๆฮะ
มาพูดใกล้ๆครับ มันอยู่ไกลไม่เกิน โอ้ย
Hi
ใกล้ไปเดี๋ยวหูแตกนะฮะเพราะวันนี้มีแขกรับเชิญ
รับ
เราเชิญ
แขกรับเชิญพิเศษนะฮะ มาจากสตูดิโอของเรานะฮะ น้องกันติมา
กันเต็มมวยครับ
น้องกันติหมีหน้าฮานะครับ ก็วันนี้เรามาเล่น
ค่ะ
worm กันนะครับ worm นี่
Worm แปลว่า
แปลว่า
คิดว่าแปลว่าอบอุ่นครับ
อันนั้นวอร์ม
เป็นน้ำมัน worm
อ้าวเหรอโอ้
วอร์ม
นะ worm ก็เป็นกางเกงอย่างหนึ่งชนิดหนึ่ง
ตายแล้ว อันนั้นกางเกงวอร์ม
อันนั้นกางเกงวอร์ม
นะครับ
เม
หรือว่า worm นี่จะเป็น
อะไรครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ทัน
ช่างมันฮะ ช่างมันฮะ วันนี้เราจะมาสนุกกันนะฮะต้อนรับปีใหม่นะฮะ ผมเป็นสีเขียวนะครับ ผมชอบสีเขียว
หัวมันน่าเกลียดมากเลย
น่ารัก แล้วก็ไอ้เจ้าบุ๊กเป็นสี
สีชมพูครับ
ชมพูฮะ
แดง
เป็นสีชมพูน่ารัก เดี๋ยวมันมีเวลา
สีเขียว
แล้วเดี๋ยวน้องกันติหมีหน้าฮาเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
เขียวเฮ้ยสีชมพู
อะไร เราจะมาตีหน้างาดำบุ๊กนะฮะ
What the fuck?
<laughs>
ตาย
ไม่ตายไม่ตายจะทำอะไรฮะทำอะไรผมได้
ตาย ต่อไปตาผมนะครับ โอ้ยมาสีน้ำเงินใช่ไหมเดี๋ยวกดเลือกอาวุธแป๊บ
ใช่สีแดง อ้าวสีน้ำเงินเหรอ
หัวเราะขนาดนี้มึงก็แดกหัวเหอะ
เฮ้ย
โอ้โห
เลือกกดไงวะ
น้ำมันลูกอมนี่
เอ้ยอันนี้เป็นลูกอม
ได้น้ำไหม
โอ้ยกดอัดหัวแม่งเลย
ขอให้มึงหนีไม่ทัน
อ้าว ไหลไปไหล
ไหล
อ๋อน่าสงสาร การเดินดีๆนะการ
กดเดินหน้ากดเดินหน้า
พื้นที่สุ่มเสี่ยงการกระโดดกดชิ
กระโดด กด ชิปสองครั้ง
ปหายละ
ชิปสองครั้ง
ชิปซ้ายชิปซ้ายกดสองครั้งมันจะกระโดด
ชิปซ้ายสองครั้ง
ม้วนตัวชิปซ้ายนั่นมันชิปขวากัน
ชิปซ้ายสองครั้งเลย
เดี๋ยวการจะทำอะไรเราจะไม่เบียดเบียนเราจะไม่แทรกแซงหน้าที่คนอื่นนะฮะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้มันจะเป็น
ชิลครับเป็นเกาะครับ
teleshield เป็นเกาะอะไรสักอย่าง
เกาะเมียกินครับ
อันนี้อ่ะ
ปืนเลเซอร์เปล่า
ไม่รู้ครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
กดชิปสองครั้งก่อน
กดชิปสองครั้งก็ตายดิ
ชิปสองครั้งครับกดชิปสองครั้งกระโดดไปฝั่งนู้นครับมันกระโดดไกลได้ครับ
มันกระโดดไกลแต่มันก็ตายนะครับ
<laughs> เออนั้นปืนไฟครับกดเลยครับมันจะขุดดินปืนไฟขุดดิน
ปืนไฟ ถามว่าปืนไฟจะช่วยอะไรได้เปล่า
นะครับกดเลยครับเป็นบาร์ครับ
กด spacebar ยิงนะจ๊ะ
โอ้ยวิ่งไปไหนอ่ะ
โคตรเด่นโคตรเด่นกัน
ขุดดินเฮ้ยล่วงเอ้า
อ้าว
กัน ไปแล้วครับ
เดี๋ยว
เหยื่อ
โอ๊ยมันไม่ยุติธรรม
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ไม่ยุติธรรมตรงไหนเนี่ย
มันยุติธรรมก็ดูกันเกิดขึ้นมาดี
โอ้ยเจอตัวแดงแล้ว ตายตกน้ำแน่เลย
ไม่เป็นไรกันเดี๋ยว พี่จัดให้
เอ้ยซอยยูเคน
กามิกาเซ่
อย่ากระโดดเคน
เฮ้ยนะ
โอเคน
เฮ้ยนะ
ไปไหนอ่ะ
กามิกาเซ่
คือกูกะว่าจะต่อยมึงให้กระเด็นแล้วกูพุ่งไปเองเลยกามิกาเซ่ก็ว่าทำไมชื่อมันแปลกๆไม่ต้องพุ่งลงน้ำอะลำพังกามิกาเซ่แม่งก็พุ่งไปตายอยู่แล้วมันเ
เอาไปไม่ได้ครับ งั้นผมจะขอสละชีพเพื่อชาตินะ
ป็นเกร็ดความรู้นะฮะกามิกาเซ่คือฝูงเครื่องบินที่ญี่ปุ่นเอาไว้บินชนนะฮะ
อ้าวไม่ใช่นักร้องเหรอ
เดี๋ยว
โอ้เอากูร่วงเอง <laughs> โอ้ my god
อะไรแก
การ
โอ้ my god
เดี๋ยวกันอย่าตีนะไอตัวข้างๆนั่นน่ะเพื่อนกันนะ
<laughs> เออเอาหัวไทยกันเลย
อ้าวทำไมมันไม่ยุ ติธรรมอย่างนี้อ่ะ
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
เดินถอยหลังเดินถอยหลังเห็นตัวสีแดงได้ไหม
เออไหมนั่นแหละ
จัด
กดชิปสองครั้งก่อน
ชิปขวาก่อนชิปขวา
ชิปซ้ายสองครั้ง
ชิปขวาเนี่ยมันจะเลือกอาวุธเห็นบาซูก้าอันแรกไหมไม่ต้องเลือกมากเลย บาซูก้าอันแรกเนี่ยนำวิถีเลย
ตรงนั้นสองตัวแล้ว โอ้โห
เล็งดีๆเอาไอตัวที่มันชื่อโจสองอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ กดค้าง
อ้าว
บอกให้กดค้าง
กันติมา
สบายใจแล้วเฮ้ย
มันเป็นตา
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวม
ทดสอบเล่น
ติดไข้ด้วย
ันติดพิษอ่ะ
โอ้ยแม่ใจบดีนะ
โอ้ยแม่ใจบ่ดีแล้วฮะ
อย่าให้เจอนะจะให้ดูดัง
ไม่เป็นไร ทำไมกูกระโดดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแล้วทำไมกู มาอยู่ตรงนี้คนเดียวกันครับ
มันเป็นตาทดสอบเล่นไง
โดดเดี่ยวเดียวได้
แล้วอยากจะบอกว่า
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
กันติมาพูดอยู่ตรงนั้นนี่มีสิทธิ์ไม่ได้ยินนะ
จริงเหรอ
โอ้ย
เละเป็นเยลลี่เลย
เละเป็น
ดูฟันด้วย
ก็แต่ว่าก็ยังเป็นทีม
ไอ้ดูตัวนี้ดิดูเขียวๆดูมาทำหน้า
มันติดพิษมันติดพิษ
มันทำหน้าเซ็กซี่
ข้าอาจจะภัยให้เจ้าไม่ได้แล้ว ข้าต้องคิวเจ้าซะ
โอ้ยอย่าทำกัน
เป็นกูนะบุ๊กกู จะไม่รังแกผู้หญิง <laughs> จบเลย บุ๊กอย่าไปไกลบุ๊กกลับมา บุ๊ก เรียบร้อยไฟล์
โป้งหนึ่งดอก
FRY อ่านว่าอะไรวะไฟล์เหรอไฟล์
ควายแปลว่าควายครับ
รา
แปลว่าแมลงวัน
แปลว่าบิน
ยิงหัวครับยิงหัว
ไม่ใช่ไฟล์แปลว่าบิน
โอ้ โอเวอร์เชต
มันเป็นตัว L ไม่ใช่เหรอ
ตาย
เรียบร้อย
อ๋อ มันไม่ยุติธรรมมันแต่เกิดมาก็ดูอยู่ที่ต้อยต่ำขนาดนั้นน่ะ
แม่ใจบดีไอ้ตัวสีน้ำเงิน
อ้าวตากัน
อู้
ครับแม่ใจบดีเลยครับแม่ใจบดี
หู อู้อีแม่ใจบ่ดีแล้วเนี่ย
สีเขียวทำอะไรดีครับ
อู้
อะไรครับอะไรกอกกอกอะไรเนี่ยเลย
อะไร
ติ๊กตอกไงเสียงนาฬิกาเว่
อ๋อ ตอกบ้านเลย
ถ้าขนาดนี้ก็เปิดคลิปมันให้ดูเลยเถอะ
มันจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาดังดูดดัง
ไม่เอาไม่เอาชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องกับเรานะฮะ
วางไอติม spacebar
ถ้า spacebar
spacebar คือวางไอติม
เดี๋ยวนะ spacebar นี่ต้องวิ่งให้ทันนะ
ให้ทาย
ให้ทายว่า
จะทันไหม
ทัน
อะไรครับอันนี้เป็นจุดเทียนให้นะครับ
จะเดี๋ยว
ขาดแสงสว่างครับ
จะบอกว่าไอตัวนั้นมันจะโดน
โอ้ ไปแล้ว
ฆ่าตัวตายหมดเลย
อุ้ย อีแม่ใจบดี อ้าวสีน้ำเงินไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ สีน้ำเงินไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือผู้เข้าประกวดสองทีมนะฮะ
นี่เห็นไหม
แม่ใจบดีเลยเนี่ย
พีชีพเพื่อชาติ
ก็จะ พีเชียพระชาติพีเชียพีเชียพีเชียพี
ปีชีพครับ
พีชีพ
เดี๋ยวไออันนั้นอะสว่านอะสว่านอยู่ไหนวะ
ข้างซ้าย ยังไงตรงปืนยูซี่อ่ะ
ยูซี่อยู่ไหนวะ
ข้างซ้ายนั่นแหละ
ไหนวะยูซี่เอานิ้วชี้ดิมึง
นี่ไงเออนั่นแหละนี่แหละ flamethrower
ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่สว่านมันจะมีสว่านของมันอยู่
เอาเหรอ สวัสดแน่ๆ
สว่านน่ะ
นี่ไงเออนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ยเออนั่นแหละ
นั่นเคยเล่นแต่ในมือถืออ่ะเล่นแบบนี้เล่นไม่ชินอ่ะ
เออ มันมาสนุกนะครับเกม Worms
แต่เล่นในมือถือเล่นในเก่งมากเลยนะ
นี่ไงเจอแล้ว
อะไรอ่ะนี่มันตุ่นนี่
ตุ่นนี่แหละมันจะ dig down ลงไป
โอ้เวลี
เอา
เอาเป็นป่าเป็นป่าเป็นป่าเป็น
เฮ้ย
หนึ่ง
ป่า
ตู
เอ
ม
อ แล้ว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 แล
ตู้
ว
ม
เดี๋ยวแล้วกูจะกดแล้วกูจะขุดไปเพื่ออะไร ทำไมมึงไม่บอกให้กู spacebar เร็วกว่านี้
กูไม่รู้ <laughs> กูก็ไม่รู้อ่ะมันเล่นยังไงก็ไม่รู้
ทำไมมึงใจร้ายจังบุ๊ก นี่มึงกะจะชนะกูแบบใสๆใช่ไหม ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้พวก
ตีมาทำไม
ก็ไม่รู้สิเนาะ นี่อะไรวะ jetpack เหรอ
บินบิน
ไหนมาลองหน่อยดิ
แล้ววันนี้เราอาจจะเพี้ยนๆกันนะฮะไอ้ตกตาย
เฮ้ยอ่อนดิ
อ่อนว่าบุ๊ก
กดไงวะ
โอ้อ่อนอ่ะอ่อนโน
อ่อนว่าโอ้ ดู
กดไงวะ
เดี๋ยวพี่แสดงบทเทพให้ดูไหนอันไหน jetpack
Jetpack ข้างบนตรงเชือกอ่ะ
ไหน jetpack
เออนั่นแหละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
jet
jet
แม่
แหม
อะไร jet อ๋อ
channel สีขาวไปหมดแล้ว
channel สีขาวอะฮะไม่เป็นไร channel เราก็ยังคงดำเนินการเป็นสีขาวอยู่ เดี๋ยวใช้ยังไงวะ
แล้วอ่ะ กูใช้ไม่เป็นอ้า ไอ้
ไหลไหลไหล
เฮ้ย
ไม่ไหลไม่ใช่
ไหลไหล
แม่ใจบดีนะ
ไม่ไหลไม่ใช่ปลา
แม่ใจบดีอ่ะ
ตกที่สูงระวังมันเลือดลดนะฮะครับ วันนี้อาจจะเห็นเราบ้าๆบอๆนะครับว่าเราเพิ่งสอบมา2ตัวเน้นๆนะ2ตัวเน้นๆนี่
เล่นสไลเดอร์
2ตัวเน้นๆนี่คือการเล่นสไลเดอร์
แล้วมันกดเลื่อนวิวยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะก็กดเดินหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เลื่อนเอง
เออเดินอีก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 
เดินหน้าบ้านเลยครับ ตกสิ
เดินอีก
ยิงไปมั่วๆเลย
ก็เอาแม่ใจบดี
ยิงยังไงกูก็ตาย เลิกพูดได้ไหมครับ
อุ้ยแม่ใจบดีเว้ย
โอ้อยู่
เสียงนาฬิกาไงติ๊กติ๊กตอก
บนยอดนู่นเลยอะ
ไม่ต้องมองหน้าแบบนั้น
อะไรครับ น้ำมัน missile ติดตามไม่ใช่เหรอครับ
What's that?
ผมก็ไม่รู้ครับ
เออมันคือ missile ติดตามจริงๆแหละคือที่จริง
ผม ลองยิงเล่นๆครัช
มึงยิงบาซูก้ามากูก็ตายแล้วอ่ะ
แม่ ป้องกันไว้ก่อน
รู้จักโจไหม
อยู่บนได้เปรียบ
รู้จักโจไหม
อย่าตกหลุมนะ
โจอ๋อโจที่เป็นอยู่อ้าว <laughs> โจแม่งโง่มากเลย
พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> อย่าตกหลุมนะ
ชนะแล้วโจแม่งโง่
โจเตียวเอ้ย
เมื่อกี้เขาเรียกว่ารอบสาธิต
อันไม่สาธิตแล้วครับ
<laughs>
รอบจริงครับ
เมื่อกี้รอบสาธิตเนาะ
นะครับโจเตียวเป็นไงครับโจเตียว
คือมันก็รอบสาธิตก็มันก็รอบจริงก็จริงแต่กูก็ไม่ยอม
ทำไมอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
ได้เหรอ
เดี๋ยวแล้วไอตัวข้างล่างมันจะขึ้น
อะไรอ่ะ
สีเขียวใคร
มายังไง อ้าวปาร์ตี้นะฮะปาร์ตี้ตอนนี้คือ้
โอ
ปาร์ตี้เราจะจัดการคนที่ชนะเราไปตามเมื่อกี้ก่อน
อ้าวสบายใจแล้วเฮ้ยโอ้ยาอีพ่อใจบดีนะ อย่าเล่นอีพ่ออย่างนั้นติ
เอ้ยไม่เป็นไร คนกันเอง
โอ้ จะดีเหรอ
คนกันเองนะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดตังค์ด้วย
จะดีเหรอ
ครับหาของดีก่อนไม้เบสบอล
อยากกันนั้นเลย
มันตีแล้วมันไม่ตกอ่ะมันตีแล้วมันไม่ตกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นไงตีตัวน้ำเงินน่ะ
มันตีมันไม่ตกใช่ไหม
กามิกาเซ่เลย
เดี๋ยว Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to
เอ้ ยเอ้ยแล้วตัวกันอีก สองตัวล่ะ
you
เอากูจะให้มันกระเด็นไปอีกทาง
สบายใจเลยเฮ้ย
โอ
โอ้ยอีพ่อใจบดีนะ
้
ไหนตัวใจ
เจ
นะไกลๆสิไกลๆก็โดนดิ
นั่นแหละนั่นแหละกด
นี่นะ
จัดหนักๆจัดหนักๆ
อย่า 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 อย่าทำสันเลยอย่าทำ
นี่ก่อน
จัดกา
ซอยคอยแน่
รจัดการ
ซอยอ้อ
โอ้ยมันตายไหม
Oh my god
ตายไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรเลยโอ้
ให้ทาย
50
50เรียบร้อยนะฮะไป
Oh my god
อยากใช้ระเบิด
เอาไปห้า
5อะไร
เอ
5 บาทหรือเปล่า
ลุมหัวกันดูครับคุณผู้ชมมันลุมหัวกัน
อยากจะใช้ระเบิดอันนั้นอะระเบิด5เลลูยามันอยู่ไหนอะ
ทำร้ายผมครับ ยังไม่มา
ฮาเลลูยาใช้แกะ
ยังไม่ได้
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอะทำไมทำไม
มัน โจรสลัดเป็นยังไงวะ
อย่าตกนะ
เดี๋ยวไม่มีปัญญาขึ้น
เอ๊ะ
หันหลังแล้วกระโดดมันจะขึ้นได้
ไม่เป็นไรฮะใช้เจ็ตแพ็ก
กดค้างว่ะ อ๋อค่อยๆไม่ต่างกันครับ
เฮ้ยสูงไป
<laughs> ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเนาะ
ก็ มันก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็น first play นะครับแล้วมันก็คงเป็น last play ด้วย
จะเป็นการโชว์หัวนะครับแบบโฮอินวัน
โชว์ห่วยโชว์ห่วย
โชว์อย่างนี้ครับ
สู่ความว่างวางอันไกลโพ้
อันไกลบน
น
อะไรนะ
จะเดิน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 
เมื่อกี้จะ
เจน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 
จะเดินจะเดิน จะเดินจะเฮ้ เฮ้
เอ้ยอยู่ไหนวะ
จันจันจันจะเดินนี่ไงเฮ้ยมีน้ำให้เล่นด้วยสระ
อ้าว
มีไอ้ตกน้ำตายนะจะบอกให้ตาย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 
ว่ายน้ำ ไม่ตายอันนี้ไม่ตาย ลองแล้วไง
ลองแล้วลองแล้ว
ต้องลองดูก่อน
แล้วก็ทำไงวะ
กดชิป2 ครั้ง
กด นี่ไงเจอแล้วที่ขุดอยู่นี่ไงเนี่ยเอานิ้วจิ้มเลยเออเอาเลยเอาเลยแต่ว่ามันขุดลงล่างหรือเปล่าไม่รู้นะ
อันนั้น นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้พูดจริงๆว่า
น่าจะขุดลงล่างมั้ง
มันขุดไปทางไหน
มันขุดข้างล่าง
ไหนแล้วกด ไหนแล้วกด spacebar ดูก่อน
ไม่เอาอันนี้คืออะไรวะ
<laughs> เกาะ คุ้มกัน
อันนี้
ปืนเลเซอร์
เชื่อเขาซิไอ้ที่ขุดนั่นแหละมันจะช่วยชีวิตกันเพราะยังไงมันก็ออกไปไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันตายไปยังไงพวกนั้นก็เข้ามาฆ่าไม่ได้
ใช่ ก็กด spacebar
แต่ถ้าขุดไปข้างล่างก็ปล่อย spacebar ให้เร็วๆด้วย อะ
โอ้ มาตา sexy lady
เดี๋ยว อะ
มาสเตอร์เซ็กซี่
ไรที่มันเป็น
ไอ้อีแก่
เอา what the fuck
ระเบิดอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะมันจะ
ไหน ไปเลยป้าบ้านบางแคไปเลย
แรง
บ้านบางแค
5 4 3
เป๊ะ
ไม่ถึง เรียบร้อยโอ
โอ้
้
ยบ้านบางแคไปแล้ว <laughs> ส่งไปบ้านบางแคแล้วครับ <laughs> เรียบร้อย
คำรามคำราม
ส่งป้าไปบ้านบางแคแล้ว
อีป้านี่ร้ายกาจวะ
เห็นไหมนะมันอยู่บนน้ำได้น่ะ
ก็ขอไว้อะไรให้กับโจ
No
2แล้วก็เดี๋ยว
โจเตียว
ผมโจเตียวครับ
โจไม่ค่อยเตียว
กราฟ2ด้วยนะฮะ ก็คง
Oh my god
ต้องลาจากกันตรงนี้ต้ม
เอา
อ๋อให้มา
เราต้องแยกจากกันสักพักนึงนะโกโบริ
โอ้ยรถน้อยอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
โดนน้อยเดียวผมได้ป่ะเฮ้ย
เราต้องแยกจากกันสักพักนะโกโบริ
ได้บุ
โกโบริที่ไหนฮะ
ไม่ นะ
Water Strike อะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามึงจะเก็บเรียบขนาดนี้ก็ไม่ต้องแบ่งคนอื่นเล่นแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ปืนน้ำ
อย่าบุ๊ก
ไปฉีดน้ำเหรอ
อย่ามึงไม่อยากทำอย่างนั้นหรอกบุ๊กไหนลองดิ
อันนี้อะไรวะ
โจรสลัดอ่ะมันคืออะไร
เออไหนๆมึงก็เหลือตัวเยอะที่สุดแล้วมึงลองดิ
มันเล่นยังไงวะ
มันชี้เฉยๆหรือเปล่าไหนลองกดยิงดิ ทำอะไร
หมวกหายไปแล้ว
เดี๋ยวหมวกหายไปแล้ว
อ้าว งงอ่ะ เอ้า
ไปโอ้โหแกร็บ
ทีเลย
ฉันจะบินบิน
ไอ้ตัวอะไรวะ
เฮ้ยใช้ไปแล้ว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 ใจตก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 แม่
เอ้ย
มาแล้ว
โจเตียวลูกพ่อ
โจเตียว
แม่งเอ้
พ่อลาก่อนนะ
ย
โจเตียวมึงต้องตายมึงต้องตายมึงต้องเ
ลูกเฮ้ย water
อันนี้
จอ Fire Punch อาจารย์
โอ้อ้าว
เขาไว้อะไรให้เก็บหมัดโง่เมื่อกี้
โจเตียวลูกพ่อ
สักด้วยอะไรมาครับโอ้ไอ้เหี้ยขอไว้อะไรให้กับแกร็บผู้ยั่งยืนกับของเรา
ลูกกูจะไป
แน่จริงมึงตีให้โดนโจดิอ้าวตายแล้ว
<laughs>
ไอ้ชั่ว มึงฆ่าคนบริสุทธิ์มึงรู้ไหมไอ้คนนั้นมันไม่เคยทำร้ายใครมาเลยนะ
เหรอมึงไต่วืดนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> การจะทำอะไร
ซอยคอยนี่
การยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วการก็ส่องบาซูก้ามา
นี่ไงกำลังจะหาเล็งที่ทำเลซองอยู่
เราไม่ได้ลุมนะ
ไม่ได้ลมเลยครับ
เราเรียกว่า เราไม่ได้เรียกว่าลุมถ้าเป็นพระเอกเราจะเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพ
มิตรภาพมากเลย
การระวังมันไม่โดนนะกันมัน
โดน
การไม่โดนกัน
นั่นไงโดนกล่องระเบิดอ่ะนะ
เอ้ยสะเก็ดไฟร่วง
พลังแห่งมิตรภาพกู
ครับ
<coughs> จับมือจับมือ
จับมือตัวตาย
อย่าทำฉันเลย
อย่าช้า
โอ้
โอ้
ย
โดนไฟลวกตูด
โดนไฟคอก
โอ้ my
บายบาย
ยังไม่ตาย
Oh my god
อ้าวดูอีไก่ข้างหลังเหมือนมันเยาะเย้ยเนาะดึงกระพือปีก
Oh my god Help
ปอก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 
Help
ทำอะไรทำอะไรมึงจะโดดร่มทำไม มึงโดดร่มรอมึงตกน้ำนะมึงตกน้ำเดี๋ยวนี้เลย โอ้ชิบหายละงานงอกงานหยาบงานช้าง
ไม่รู้ครับ กูจะพีชีพแล้วครับ
งานเผากามิกาเซ่เลยอยากเห็น
นี่ไงกามิกาเซ่
อยากเห็นอันไหนดีอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้แต่ขอนี่ก่อน
ไม่อันนั้นมันเป็น
อันเนี้ย
อุปกรณ์ทำทาง
บายบายลูกพ่อ
อ้าวแน่จริงมึงยืนอยู่ด้วยดิ
นี่ไงกูอยู่ได้ไง
มันไม่ตาย
โอ้ my
มันตายอ้าวไหลไหลไหลตายอ้าว
god โอ้ my god
โอ้ยเหลือตัวเองไว้อ่ะ เอาเจอตายอยู่ดี
ตายดอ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 ดุมตุ่มจิกตุ่มโบโบ
ใจมึงสู้เนาะ มึงเลือดเหลือ7มึงยังจะลงมาสู้กับเขาอีก
ไม่เป็นไรครับผมสู้ตายครับ
มึงลงไปแน่จริงมึงลงไปหลบกูให้ได้ อ้าวมึงอย่าหนีดิมึงคิดเหรอว่ามึงจะใช้เป็นอ่ะ
อ้าวกูกดผิด
เรียบร้อย ขุดหลุมฝังตัวเอง
กดผิด
ยอมตาย
อย่าตกลงไปแล้วกัน
<laughs>
Help me
จะยอมตาย
please.
จะยอมตายยอมตายใช่ไหม
Oh my god. Oh very shit.
โบ มโบม
โอ้
ตึง
ลาก่อนน้องพ่อ
ตึง
เรียบร้อยกันคุณขึ้นมา มาสู้กัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ปืนไฟนั่นแหละ
เออเนี่ยจะใช้อันเนี้ยเมื่อกี้
เจาะเลยเจาะเลย
ลองดูมันทำอะไรไม่ได้มั้งรู้สึก
เจาะเลย เจาะได้ทำได้ทำได้
ทำไมจะทำไม่ได้เดี๋ยวลองดู
เอา จะเปรีย
ทรมานทรมาน
เอาเอา
เดี๋ยวแต่เลื่อนไม่ลดแล้วนะ
ทรมานไงค่อยๆลดทีละห้า
ซาดิส
30
สบายใจแล้ว
มีอะไรเด็ดๆให้ผมเล่นมั้ง
แกะแกะแกะ แกะระเบิด
แกะ
ถูกถูกอันนี้ของถูก
แม่งโยนไม่ได้แม่งใกล้เกิน
ติดติด
ถอดกัน
นั่นน่ะก็ใกล้ไป
โป้งเอา
เออ
<laughs> กูว่ากูตายแน่เลยว่ะพวก
ให้ถ่าย
เฮ้ยไม่แน่
กูเดินล
ไดนาไมต์ยังไงก็กันก็ชนะ
งไปไม่ได้ด้วยไงประเด็น
การวางไดนาไมต์ยังไงกันก็ชนะ
เหรอ ถ้าการวางไดนาไมต์กูว่าเสมอว่ะ
ทำไม
ไม่รู้ต้องลองดู
อันเนี้ยเหรอ
วางเลยแล้วก็หนี
หนีไปตกน้ำ
กดไปบายแล้วก็เดินหนีตกน้ำ
ก็ตกน้ำไม่เป็นไรหรอมันเลอะแค่นิดเดียวเอง
ไม่ตาย ไปไปวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันวิ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยโหย 65 ตายกันชนะ
แม่งเอ้ย เรียบร้อยเลยกูตาย หัวปักดิน
นี่คือพลังนี่คือพลังแห่งมิตรภาพนะครับ
อาจจะมือ
ว่ามัน ขี้โกง
เอ้ตบมือเอ้พลังแห่งมิตรภาพนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
โดนหลอกใช้
ดูสิดูตาเขียวปัดเลย
สุดท้ายตัวโกงก็โดนตลบหลังนะฮะ
โดนหลอกใช้ครับผมโดนหลอกใช้ผมไม่ใช่ตัวโกง
นะ ครับ
ครับ
ใครโดนหลอกใช้
ผมไง
ใครโดนใครหลอกใช้
โดนน้องกันหลอกใช้
พูดใหม่สิ
เขาบ้าเขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพโว้ย
โดน
เออ
เดี๋ยวทำไมมึงใส่แว่นมาบุ๊กเท่อะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วดูตาเขียวปัดเลย
โกนไงโดนหลอกใช้
หลับอดนอน
เอ status
ตูดมีแผลด้วย
ดูเต้นดึงดึงเอ้ย yo what's up เอ้ย what's up what's up
โอเค
เฮ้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 
boy
วันนี้เราแค่นี้ดีกว่าพอหอมปากหอมคอสองตา
ไหน
สอง
เออ
แม่ใจบดี
ทำอะไรวะ
โอ้ย
เนอะเดี๋ยว
พอหอมปากหอมคอครับ2ทีกำลังดีถ้า3 ทีนี่
ครับ ก็หารบีเลยครับ
ทานบี
หารบีก็
บานเลยทีเดียว
บินเลย
ตืด ครับ ก็ คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้ที่จริงผมจะแอบบอกว่าเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเกมนึงแต่ว่ามันไม่ใช้ไม่ได้นะฮะเราจะไม่เอาอะไรที่ใช้ไม่ได้มาให้คนดูดูเด็ดขาดนะฮะ
ไม่ต้องแอบแล้วครับมันก็บอกไปแล้วแหละ ครับ ครับผม
ก็ คลิปนี้คลิปสุดท้ายของปีนี้ครับแล้วก็เราจะไปเที่ยวกันก็อาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษ
เย็ด
มาให้ดูกันนะครับ
แจดเดอ
หลังจากนี้
ร์
confirm ไม่ได้นะฮะว่าจะทันก่อนปีใหม่หรือเปล่า
ใช่ได้
เจ็กบอร์
แล้วก็ สำหรับผมเดี๋ยวจะอวยพรปีใหม่ให้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
เจอกันหน้าฟ้าเหลืองครับ
<laughs> เฮ้ย อย่าเล่นดิ
โจกันฟ้าเหลืองก็เหนื่อยเลยครับ
ไอเชี่ยบุ๊กมีอะไรจะบอกไหม
โอมาสกิดะโอมาเดคิชิเนมาเซเนีย
เดี๋ยว อวยพรเขาเป็นภาษา
อวยพรไอภาษาเทพไงถ้าคนมีบุญจะฟังออกครับ
กรรมอาการเมื่อกี้ที่บอกว่าเอาความสุขออกไปเอาความทุกข์เข้ามาอะไรกัน
ไม่ก็จะบอกว่าสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่าเอาสิ่งดีๆไปกับปีใหม่ เอ๊ะพูดถูกแล้วเห็นไหมเออ
ส่วนทิ้งความสุขไว้กับ
ทิ้งความสุขไว้กับ
ทิ้งความสุขไว้กับเตาหมูกระทะนะครับ
ครับเราจะไปกินหมูกระทะกันครับ
อ่ะก็วันนี้ก็ขอจากลากันแค่นี้ครับเจอกันปีหน้าฮะก็บ๊ายบายฮะโอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยมาเจอกันครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
วันนี้เป็นวันปีใหม่
輝き始めた星の空へ Hey! Jingle bell jingle bell 筒が鳴る筒のリズムに光の輪が舞う Jingle bell jingle bell 筒が鳴る森に。